สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้ไม่ได้พาไปช้อปปิ้งนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะพาไปแคนาดา เย่เย่เย่จะพาไปเที่ยวแคนาดานะคะ ทริปนี้จะไป Ottawa นะคะทาก็เลยจะไปแคนาดากัน มีข่าวดีจะบอกนะคะ ข่าวดีคือจอย plan ว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ จะกลับเมืองไทยนั่นเอง เย่ดีใจนะคะ สรุปได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ เราไปเที่ยวแคนาดากันก่อนไปเลยค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะเป็นช่วงเดือนพีคเลยนะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วทั้งสองข้างทางอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟาร์มหมดเลยนะ ถ่ายอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ อันนั้นก็คือน้องวัวนะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่กันนะคะ ข้ามฟาก ก็ประมาณสัก 15 นาที 20 นาทีนะคะ นั่นเลย
As long as you have a bad view.
นะ Bad view. Just stay in the car, right?
Yeah.
เราก็จะนั่งกันอยู่ในรถนะคะ ไม่ลงไปไหน เพราะว่าใช้เวลาแค่ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะที่จะข้ามฟากไป เสียค่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ก็ 18 เหรียญ 25 เซนต์นะคะ ข้ามฟากมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในฝั่งแคนาดากันแล้วนะคะ ระหว่างทางนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบขับรถไปกันนะคะ ก็นี่เลยแมคโดนัลด์ระหว่างทาง อันนี้คือโรงแรมที่จอยมาพักนะคะ มาเจอตู้คาแคนาดาเมลนะคะกับโทรศัพท์คิดถึงหนังพระเอกกงยูเรื่องกอบลินนะคะ ฉากนี้เลย ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องแล้วนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้ก็มีโต๊ะให้นะ เตียง วางของ Let me see move ห้องน้ำสวยหน่อยสามีบอกว่าชอบห้องน้ำแต่ห้องเนี่ยเล็กไปเขาบอก โอเคดูดีอยู่ค่ะห้อง แผนกเอาขึ้นมาเองก็ต้องเอาลงไปเอง ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปกินข้าวแล้วน่าจะตอนทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเขาบอกสถานที่นี้คือดีที่สุดน่าเดินที่สุดเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกอ่ะ ก็จะไปหาร้านอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะร้านอาหารร้านนี้กันนะคะ
จะมาลองร้านนี้กันนะคะ Staring นั่นเองนะคะ ที่สำคัญมาร้านนี้เพราะว่าได้ 15% นะคะ ได้ส่วนลดค่ะ เพราะว่าเราพักที่โรงแรมเนาะ แล้วที่โรงแรมให้คูปองนี้มานะคะ ก็เลยมาลองร้านนี้กันค่ะ จานแรกนะคะที่ลองเป็นอาหารกินเล่นนะคะ ก็คือปลาหมึกทอดหรือคารามารีนั่นเองนะคะ จานนี้ ก็จะมากับตัวครีมซอสอะค่ะ ด้านข้างนะ อาหารจานหลักนะคะ ก็ได้เป็น spare ribs มานะคะ แล้วก็อีกจานหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นเบอร์เกอร์เบคอนนั่นเอง สั่งมา2อย่างแล้วแชร์กันค่ะ
อิ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จแล้วนะ ปกติจอยก็จะกินอาหารแบบว่าแชร์กันกับสามีนะคะ เราจะกินแชร์กันเพราะว่าจานหนึ่งที่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ กินคนเดียวก็กินไม่หมดนะ
ย่านนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ร้านอาหารคลับผับบาร์ก็จะเยอะมากเลยค่ะ
นี่ค่ะเดินมาเจอร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของยุโรปนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเป็นแบบซูเปอร์นะคะ ก็จะมีแบบ ของทางยุโรปด้วยนะคะ โหสามีถูกใจมาก เขาบอกเดี๋ยวขากลับบ้านจะแวะมา นี่ค่ะก็มีของฝากมีหมวกด้วยนะหมวกจอยเคยมีแล้ว นี่แล้วเขาก็มีแบบ เป็น candy นะช็อกโกแลต
We'll have to
Oh, cake over there.
Huh?
They do have a cake too.
Yeah.
ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อของที่ นี่นะคะมีแบบว่าอาหารเช้า
I want to see about.
อาหารกลางวัน อาหารกลางคืนด้วยนะคะ
Maybe we could come here for breakfast. Omelets.
มาตรงนี้เขาตกแต่งน่ารักมากเลยอะตรงนี้คล้ายๆเป็นดอกทิวลิปเนาะ You ask which one I like. Pink. That one. Pink one.
Which pink one?
This.
Oh, that one, the beret?
Yeah.
No.
Why not?
No. Okay, go try it.
I think I will look good on that. Yeah, go try it. Close already. Go try it. No. Huh? This one? My size? เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปซื้อของกินเล่นกันต่อนะ แล้วก็จะกลับโรงแรมมา
Stop.
We have to go this way. Come on, come on, follow.
Haywood Cafe. Breakfast sandwiches and rolls cafe.
Okay, that one, huh? Wow.
It's really nice.
Yeah. อาสามีแบบชอบมากนะคะ คือกินอาหารหลักแล้วไงต้องตบท้ายด้วยของหวานนะ แล้วก็ตามด้วยแบบว่าเครื่องดื่มร้อนๆ ไม่งั้นไม่จบสูตรนะคะ โอเค What? Two? Open it.
Too much cash.
Wow, two? I told you only one. ได้แล้วนะคะ เราก็ได้เป็น hot choco นะคะ
Yeah, I think it's like fried dough.
Fried dough.
Fried dough.
โอเค เดี๋ยวเรากลับห้องแล้วไปกินกันไปดูกันว่าเป็นยังไงไปนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะมาตอนกลางวันนะคะ กลางคืนแล้วตอนไม่อยากเดินลงไปข้างล่างอ่ะ อันตรายอ่ะ ป่ะอันนี้ก็แบบเป็นสวนเดินนะคะอยากจะบอกว่าวิวเนี่ยสวยมากอ่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนกลางวันอีกทีหนึ่งนะคะ จะให้เห็นวิวว่าสวย กลางคืนยังสวยเลยอ่ะ
อันนี้คือเป็นแบบ แอปเปิลนะคะ
Maybe you should do it when it is more light.
อันนี้คือแบบธรรมดานะคะ
Maybe do it.
เราจะ เริ่ม
Hold on, hold on.
เราจะเริ่มกันที่แอปเปิลก่อนโอ้โหหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ จะเหมือนยังไงอ่ะ เหมือนเป็นขนมปัง รสชาตินะคะ เหมือนเป็นขนมปัง คล้ายๆกับซาลาเปา เอางี้ คล้ายๆกับขนมซาลาเปาบ้านเรานะ ซาลาเปาปาท่องโก๋ซาลาเปาอะค่ะ แล้วเขาก็ใส่น้ำตาลทรายแดง ตามด้วย cinnamon
สรุปแล้วคือกินไม่หมดนะคะ เหลืออย่างละครึ่งครึ่งนั่นเอง โอเค ยังไงเดี๋ยวจอยจบคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วติดตามรอดูคลิปต่อไปว่าวันพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไหนต่อนะคะ บ๊ายบายนะคะ